นี่คือคน
แปดสิบห้าบาท
เบอร์สวยแปดสิบห้านะครับ
แล้วก็เบอร์นี้แปดสิบบาทอันนี้เรียกเบอร์เบอร์รองหรือว่ากลางสวย
เบอร์รอง
แล้วก็เบอร์เล็กอันนั้นเจ็ดสิบบาท
อันนี้เจ็ดสิบนะครับ
เล็กเจ็ดสิบ
ของลงเยอะไหมครับ
เยอะมากวันนี้สามคัน
พ่อแม่พี่น้องนะครับอยากใครอยากจะสนใจนะครับ
เอาร้านเดียวกันไหมเนี่ย
นี่ซื้อที่ไหนเจ๊
ร้านเนี้ย
ร้านนี้เนาะอู้ดูกล้องเลยสิทาง
แต่ขายขายเล็กมันจะขายเร็วนะ
อืม
ชอบไซส์นี้
ครับ
คนเดียว
จีนที่กินทุเรียนจริงๆนะครับนี่ จะจะเกิด我我们叫胡德鹏啊胡德鹏ที่เชิญชวนพี่น้องชาว ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับวันนี้มาดูทุเรียนที่ตลาดไทนะครับได้ข่าวว่าเข้ามาเยอะเลยเป็นทุเรียนใต้เนาะ ตามมาเลยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเราจะถ่ายกันเรียวๆนะครับผม มาดูร้านนี้หน่อย โอ้โห มาตามมาดู มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห น่ารักตลอดเลยเจ๊ยุ้ยสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ดูร้านและดูร้านเจ๊ยุ้ยหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้โหทุเรียนราคาเนี่ยต้องบอกว่า ทุเรียนเข้ามาเยอะจังเลย
วันนี้ไม่พร้อมเลยแหม มา
มาตามเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวติดไมค์ให้เจ๊สักตัวหนึ่ง
ไป
ครับสวัสดีครับเจ๊พา
แหมแล้วลุงอยู่ตลอดเลยลุงอ่ะ ลุงอ่ะเที่ยวที่แล้วลุงก็อยู่
ตามมาตามมาดู
เออจำได้ไหมพี่
นะสวัสดีนะครับสวัสดีครับจำได้จำได้
ยังอยู่ในยูทูบ อยู่เลยลุงคนเนี้ยเออ
ทุเรียนจากไหนครับเจ๊
เออตอนนี้ของชุมพรค่ะทั้งสิบ
ของชุมพรนะถ้ำสิงห์เนาะ
จ้ะ
ราคาเป็นไงบ้างครับเจ๊ตอนนี้
อ่าไม่แพงนะเดี๋ยวพี่พาไปดู
ไม่แพงเนาะ โอ้โหนี่
เบอร์นี้เบอร์สวยค่ะแปดสิบห้าบาท
เบอร์สวยแปดสิบห้านะครับ
แล้วก็เบอร์นี้แปดสิบบาทอันนี้เรียกเบอร์เบอร์รองหรือว่ากลางสวย
เบอร์รอง
แล้วก็เบอร์เล็กอันนั้นเจ็ดสิบบาท
อันนี้เจ็ดสิบนะครับ
เล็กเจ็ดสิบ
ของลงเยอะไหมครับ
เยอะมากวันนี้สามคัน
สามคันเนาะนี่โหนี่เจ็ดสิบ
จ้ะเจ็ดสิบแล้วก็เบอร์นี้เจ็ดสิบห้าเบอร์กลาง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะครับเบอร์
ถ้าเบอร์ใหญ่ๆนั้นก็ถูกหน่อยห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้า
เบอร์โบนี่ห้าสิบห้าเบอร์ปัดหกสิบ
อืม โอ้โหเนี่ยนะ
ห้าสิบห้าหกสิบใช่
อันนี้ห้าสิบห้านะครับสำหรับใครที่ชอบของแบบบิ๊กๆเลยนะรุ่นใหญ่ๆนี่นะครับนี่
ใหญ่ แต่สวยนะกลมนะ
กลมราคาราคาน่าน่ารักเชียวนะครับนี่
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้า โอ้โหก็ถือว่าราคาไม่สูงนะวันนี้นะครับเป็นของชุมพรถ้ำสิงห์นะครับ
ราคา ชุมพร
ร้านเจ๊ยุ้ยนะครับนี่เบอร์โทรเดี๋ยวดูเบอร์โทรให้นะครับใครที่สนใจ อันนี้เป็นเนื้อนี่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้เนื้อบางทีเราเอาตำหนิแกะ
อ๋อเอาตำหนิแกะเนาะ
มันก็มีเออ
อ๋อราคา
มันก็มีเนื้อบ้าง
ของเยอะเลยวันนี้ ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบ
แต่ว่าเนื้อก็ดีอยู่นะเนื้อดีอยู่ตอนนี้เนื้อดีใช้ได้อยู่
เนื้อดีเนาะ โอ้โหคนเยอะเลยนี่ยังลงไม่เสร็จเลยฮะ
เพิ่งจะลงคันแรกเอง
เพิ่งจะลงนะครับ
เพราะว่าเช้ามาเราเคลียร์ในร้านก่อนไงเคลียร์ในร้านก่อน
ต้องเรียงต้องต้องมีมืออาชีพแล้วถึงเรียงได้อย่างนี้เนี่ย
จ้า ถ้าคนทั่วไปมาเขาก็เรียงไม่ได้
เรียงไม่ได้เนาะต้อง
เออเราเรียงก็เรียงไม่ได้ร่วงหมด
ผมก็เรียงไม่ได้
ใช่
นะครับอขอเบอร์โทรร้านเจ๊ยุ้ยหน่อยติดไว้นะครับใครสนใจนะครับศูนย์หกห้า สองหกหก หกสามหกห้านะครับ
สองหกห้า
สองหกห้าเนาะอ่า โอ้แล้วก็ศูนย์แปดสาม สองสี่สอง สี่เก้าหกหกนะครับเจ๊ยุ้ยเลยนะครับขอบคุณนะครับเจ๊ยุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับนี่เจ๊น่ารักตลอดเลยเฮียสวัสดีนะครับ มาเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงครับอ่ะเข้ามาดูนะครับตอนนี้ช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับอยากใครอยากจะสนใจนะครับแล้วเบอร์ท้ายรถก็มีเนาะเบอร์ท้ายรถนะครับอ่ะสำหรับเอ่อใครที่ดูต้องดูทุเรียนเป็นด้วยนะเพราะว่า เนี่ยท้ายรถอย่างเงี้ย นะครับพามาดูท้ายรถหน่อย เดินดูแล้วกันโอ้ย เราไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะนะครับเราไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วอันนี้เป็นแบบสุกนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมเป็น ทุเรียนนะครับช่วงนี้เต็มอัตราเลยทีเดียวตอนนี้ได้กี่ชั่วโมงนาทีแล้ว นะเดี๋ยวเดินดูหน่อยไหมมาตะกล้องไป ตามมาปิดไมค์เดินดูสักนิดนึงนะครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยเขาติดไว้ถ้ำสิงดูเนื้อหน่อยไหมตะกล้องมา แกะได้เลยเนี่ยดูเนื้อนี่ อ่า เหลืองดีเชียวนะครับไปตามมาตะกล้อง สังเกตดูวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะชลมุนเลยนะครับ เนี่ยตามมาเลยตะกล้องเยอะเลยทีเดียวนะครับทุเรียนวันนี้บอกได้เลยว่า ตลาดเนี่ยไม่ตายวันนี้คึกคืนคึกคักเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปดูทุเรียนไปปิด ด้านหน้าดีกว่าไปดูราคาปลีกกันบ้างนะครับหลังจากที่ดูราคาส่งกันแล้วเดี๋ยวไปดูราคาปลีกกันด้านหน้านะครับว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย ไปเดินตามเข้ามาทุเรียนมีตลอดเลยเนาะ มีตลอดเลยช่วงนี้เป็นของชุมพรเลยนะครับเป็นของถ้ำสิงห์นะ อืม ไปเดินตามมา เยอะจริงๆนะครับอันนี้สุกท้ายรถเลย ราคาถูกทุเรียนนะครับ อ่าอย่างโบ้เนี่ยห้าสิบบาทนะโบ้ห้าสิบลูกใหญ่ จัมโบ้บิ๊กนะครับแล้วก็มา ดูลูกนี้สวยจังเลยดูเนื้อเนี่ยเนี่ย สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ค่อยสวย
หมอไม่ค่อยสวยสวยอยู่นู่นเนาะ เป็นของถ้ำสิงห์หลายร้านหลายเจ้านะครับสนใจลองเข้ามาดูเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนขายด้วยเนาะ ดู ทุเรียนปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับอยากค้าขายติดตามพวกเราไว้นะครับพาทุกท่านไปดูผลไม้กันเนาะ ทั่วทุกสารทิศช่วงนี้สี ชายแดนจันทบุรีเราไปไม่ได้ ระยองยังมีอยู่เลยนะ สวัสดีครับเนี่ยระยองขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่มีของระยอง
อ๋อไม่มีเหรอเห็นป้าย อ๋อข้างหน้านะโอเคไม่มีละระยองไม่ใช่นะครับขอบคุณครับ นะ ตามมาเฮียต้องอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปปิดปิดท้ายคลิปด้านหน้ากันดีกว่านะไป ตามมาเลย ไปดูราคาปลีกกัน ดูดูพี่คนน้องเขาลงทุเรียนกันเนี่ย ไปดูราคาปลีกกันตากล้อง ตามมาให้ทันเลยนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับนี่ดูนี่เนี่ย เขาต้องมืออาชีพนะถึงจะรับได้เนี่ย มา ตามมาเลยโอ้โห ตากล้องไหนยืนอยู่ข้างในนะส่องออกไปนะ อือหือนี่ นี่ร้านทุเรียนโอ้ยคนเข้ามาเยอะนะวันนี้ นี่ประมาณสิบโมงนะครับเดี๋ยวราคาปลีกให้ ราคาปลีกเขาขายกันยังไงทำไมคนเขามุงกันอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกัน คนมุงสนใจกันทีเดียวเชียว
กินพรุ่งนี้ได้จ้าเลือก
โลละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทลูกเลยเป็นร้านนี่นี่นี่เจ็ดสิบประมาณโลกว่าโลนิดๆโลครึ่ง
โลละเจ็ดสิบบาท
ใช่ครับ
ดูเนื้อดิ
พี่สามลูกนี้ไม่ต้องผ่าก็ได้นะ
โลละเจ็ดสิบ อ่า มา นี่นะครับปีกก็อยู่ที่เจ็ดสิบเนาะ
เลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือสะพานที่สองที่สามอ่ะ
อืม สุลมุนวุ่นรักเลยทีเดียวเชียวตากล้องมาตากล้องตามมาอีกนิดนึง มาสัมภาษณ์ผู้ซื้อหน่อยไหมสวัสดี
เนื้ออย่างงาม เอาร้านเดียวกันไหมเนี่ย
นี่ซื้อที่ไหนเจ๊
ร้านเนี้ย
ร้านนี้เนาะอู้ดูกล้องเลยสิ โลละเจ็ดสิบใช่ไหมครับ เหลือดีนะ
เดี๋ยวดิลอง
ใช้ได้เลย
ลองชิม
ไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณนะครับ
เนี่ยเนี่ยร้านเนี้ย
โอ้
เนี่ยร้านเดียวกันอันนั้นคือลูกใหญ่เข้ามานี่คือลูกเล็กนะเจ๊ทองเหมือนกัน
อ๋อร้านเดียวกัน โอ้โลโลละเจ็ดสิบบาท โอ้คนเยอะจังเลยมา นี่นี่ก็เจ็ดสิบจะเป็นกองเลย นี่เฮ้ยเราเพิ่งสังเกตว่านี่คนจีนเข้ามาเลยเนี่ย แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในหน่อยไปคนจีนนะเนี่ย เฮ้ย
也这样也一样啊。
เนี่ย โอ้ อ่า พี่น้องคนคนจีนทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่โลละเจ็ดสิบเหรอ
ไปกัน
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบทั้งหมดเลย
เอาอีกลูกหนึ่ง 你想把车子掰开来吃，不要放进去，现在抬不出来了。
<laughs>
กลับบ้านได้ใช่ไหมส่งได้ใช่ไหม
ในเข่งก็เจ็ดสิบเหรอ เฮ้ย
อ่าในเข่งยกเข่งอยู่เจ็ดสิบบาทอันนี้ร้อยแปดสิบ ได้ไหมได้ไหม
อ๋อยังไม่สุก
เอาลูกประมาณกี่โลพี่
ตรงนี้มีมีสุก อืม
我讲个开车。
มาเนี่ยเดี๋ยวดู
OK OK OK。刚才一百七十几，
อีปลายอีปลายป้าซื้อ
一百八十啊。
ร้อยแปดสิบ
那个刚才一百七十几吧。
รวมทั้งหมดเดี๋ยวถามเขานะ รวมทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้เป็นไกด์มาเที่ยวเหรอพี่
刚才
อ๋อไกด์นำเที่ยวแล้วรถตู้เหรอ อืมเนี่ยพี่เขาโอ้โห น่ารักดีพามาเที่ยวเนี่ย นะพาพาคนจีนมาเยอะๆเลยเนาะ
对。
แต่เนื้อเนื้อดีนะ
呃，那总共多少两个？
อืม อืม อ่ะ
三百五十多，好，OK。
สั้นไฟอุซื่อ อ่า มา ตามมาเลย ถือว่าถือว่าเนื้อดีนะ เนี่ยคนจีนเข้ามาเลยฮะ คนจีนเขาบุกมาถึงที่เลยนะครับโดยต้องมีพี่ๆคนไทยนะที่เป็นไกด์นะครับพาเข้ามาเที่ยวนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ไกด์จะพาเข้ามาโอ้โหเอาละนะครับถือว่าวันนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับที่ตลาดไทเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูร้านเฮียต้องหน่อยนะครับ เฮียต้องเขาขายทุเรียน อ่าส่วนใหญ่เขาจะขายเป็นทุเรียนของอ่าอุตรดิตถ์เนาะ อุตรดิตถ์ อิตรดุษ สวัสดีครับ อ่ะ ร้านเจเม อืมตลาดไทย อ่า หมอนสุกแต่นี้จะจะเห็นได้ว่าเขาขายเจ็ดสิบบาทนะครับโลละเจ็ดสิบ
เล็กกัน
เหมือนกันหมดเลยนะ
แล้วแต่เหมือนแล้วแต่เลือกบางคนชอบเล็ก
อ๋อบางคนชอบเล็กบางคนชอบใหญ่ นะครับอ่ะเป็นแนวทาง
แต่ขายขายเล็กมันจะขายเร็วนะคนชอบไซส์นี้
อืม ครับ
คนเดียว
อันนี้เป็น เจ้าเดียวกับเฮียต้องไหมฮะ
นะ
เฮียต้องรู้จักเฮียต้องไหม
เขาเขาไม่ได้ทำอะไร
อ๋อไม่ได้ทำแล้วเนาะ อ่า แต่ลายเสื้อเหมือนกันเลยนึกว่าอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ อ๋อนะครับเป็นเจ้านี่ครับร้านเจเมเขามาอยู่เนาะ ถูกดูเนื้อทุเรียนอันนี้ทุเรียนที่ไหนภาคใต้
อันนี้ภาคเหนือค่ะ
อันนี้ภาคเหนือ
อันนี้ภาคใต้ไม่ได้เกี่ยว
เหนือที่ไหนครับเนี่ย สุโขทัยเนาะ นี่ โอ้โหราคาเหลืองดีจังเลยทุเรียนสุโขทัยนะครับ สุโขทัย ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีราคาแบบนี้เลยหน้าร้านให้ให้ให้เลือกได้เลย
โอ้ดีเลยครับนะครับชัดเจนเดี๋ยวพี่น้องก็มาซื้อขอบคุณนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเดินดูคลิป อ่ะไปดูไปดูคนจีนเขากินหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์คนจีนหน่อยว่า อร่อยไหมโอ้
你บอกเดียวว่า
ผมชอบมากเลย ติดตามดูพี่น้องโอ้โหเนื้อดีมากเฮาซื่อมา อ๋อ อ่ะเชิญชวนเลยโอ้โหนี่ นี่คือคนจีนที่กินทุเรียนจริงๆนะครับนี่ 这这个我我们叫胡德鹏啊胡德鹏ที่เชิญชวนพี่น้องชาวจีนเรามากินทุเรียนหน่อยได้ไหมครับพี่พี่พามานะครับผมอ่ะพี่พี่ลองพูดให้ผมนิดหนึ่งเชิญชวนชาวจีน
อันนี้เขาอยู่ไทย
อันนี้เขาเป็นพี่น้องที่อยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเชิญโอ้โหนี่เขากินกันดีมากเลยนะ เนี่ยตากล้องถ่ายดูดิเนี่ย ถ่ายพี่น้องเขาชอบทุเรียนเขาชอบกินนิ่มๆผมเองก็ขายอยู่
ใช่
โอ้
哦，拍视频。
等一下，我们把它收收到袋子里面啊。
อ่ะ
有啊，我不要带。没没吃啊你。
吃吧吃吧，你们先吃。
嗯。
吃，我不吃，我不吃，我吃过了。赶紧吃，你吃，你吃吧。
没有啊，哪里吃过？
你们先吃，
对呀、啊。
我们经常能够吃得到。
ว้า
行，反正你们吃，今天午饭把它吃饱就行。
ตอนนี้ เฮาเสื้อ ตอนตอนนี้ประเทศจีนเขาก็มีทุเรียนแล้วเขาก็ปลูกได้แล้ว
มี
พี่เคยไปไหม
แต่
沙拉也好吃啊。
แต่ว่าคุณภาพจะสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
รสชาติไม่ได้นะ
ใช่
อ่าเนี่ย ซื้อมาเมื่อกี้แป๊บเดียวกินแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เข้าพาเข้ามาเยอะๆนะพามากินทุเรียนไทยเยอะๆเลยนะครับนี่โอ้พูดเลย
ครับผม 勇敢了，吃吃吃啥子？
โอ้
月饼。
有干的是什么？两个。
找不啊。
แต่เรากินไม่ไหวแล้วฮะ กินทุเรียนเยอะจัดปีนี้
กิน มีมีมีตลอดไง
มีตลอดเนาะกินไม่ไหวเลยนะครับแต่คนจีนก็ชอบจริงๆนะครับอ่ะเนี่ยแหละคนจีนเข้ามากินทุเรียนไทยก็ได้จากพี่ๆคนไทยนะครับที่พาเข้ามาท่องเที่ยวเนาะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนแล้วก็พี่น้องที่ค้าขายทุเรียนกันนะครับปกติอยู่แถวไหนครับเนี่ยมา
ผมอยู่ แถวลาดกระบัง
ลาดกระบังนะโอ้ ปีนี้ทุเรียนถูก
ใช่ครับ
ปีนี้ทุเรียนถูกกินกันง่าย เนี่ยแล้วดีด้วยเนี่ยคุณภาพดีด้วยนะครับชอบโอเคขอบคุณพี่นะครับ
ครับครับครับ
นะครับ โอเคฮาวบายบายอ่า โอ้ เขาสังเกตได้ว่าเขาจะกินทั้งภูเลยนะครับแล้วก็ยกเอ่อเนี่ยเป็นการที่ โห ส่งบ่งบอกถึงความชอบทุเรียนนะครับโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับราคาก็ตามคลิปที่ผมอธิบายเลยนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับสวัสดีนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ